นี่ซื้อส้มตำ
เคนเดี๋ยวถ่านมาแล้วก็ตักถ่านตัวนั้นใส่ให้ยายแล้ว
ตำปูปลาร้า กำลังเตรียมย่าง ย่างไก่ หอยบ้าดหอยตัวบักใหญ่ สะออนหอย หอยตัวใหญ่อีหลีพู้นน่ะ อันนี้จะเป็นรถเข็น ชื่อตำส้ม ตำแล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะนะ
ส้มตำป้านาง ส้มตำป้านาง นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหายเนาะเอาให้ตังค์
ขนมจีนด้วย
นี่เราขนมจีนจักบาท
บ่มีเป็นอัน อันนั้นบ่
แพ็คนี่สิบบาทละ
เอาแพ็กน้อยแหม เออเออนั่นจ้ากระโปน้อย
ยี่สิบบาท หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบบาทเนาะ
เอาข้าวเหนียวนำแหน่ซาวหนึ่ง
แปดสิบคนนี้เท่าไหร่
ซาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีร้อยหนึ่ง
คนนี้ห่อหนึ่งบ่
ซาวหนึ่ง
ข้าวหนึ่งบ่ข้าวหนึ่งหน่อยหนึ่ง
น้ำนำ
ฮะ
น้ำนำ
เป็นร้อยสามสิบล่ะ
ไล่ไป
ยังน้ำน้ำน้ำก็ร้อยสามสิบน้ำน้ำมาอัง
แม่น
ร้อยสามสิบ
อืม ข้าวเหนียว
อันนี้ก็จ่ายให้กันหน้ากันค่าเดียวล่ะมายืนรอ
คือกันบ่
ร้อยสามสิบเดี๋ยวใส่เอาเคนไปให้แม่หนูทอนนะเคน ให้แม่ทอนสิบบาทได้ยังมีตังทอนอันนี้ก็ได้อ่ะ
เออ
ก็ปีของเขาตัวเนาะ
แล้วสิปลิวของเขา <laughs>
ยืมขอน้ำหาเห็นดิ โอ้ยขอได้
อ๋อ ก็มาฮอดบ่
ผมก็มาหอดนะโอ้โหก็เพียของเดียวจักของเดียวเนาะเมื่อยสิตาย อะไร เอาเอาถ่านใส่ให้ยายเด้อ ถ่านใส่ให้ยายนี่ลูก
สะออนหอยเพิ่น ป๊าดหอยตัวบักใหญ่
หอยไง สะออนบ่ล่ะหอยสลี
หอยใหญ่ สะออนหอยใหญ่
สะออนบ่
<laughs>
ไอ้ที่เสียบปิ้งไม้ขายไม้ละสิบบาทอยู่
อืม
เอาชิ้นชิ้นมา
น้ำจิ้มอันนั้นเนาะ
จ้ะเดี๋ยวกิน
จิ้มซีฟูด
จ่ายเงินอยู่
อร่อย จ้ะ